สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจร และขณะนี้ผมพาคุณผู้ชมโคจรล่องใต้มาอยู่ที่จังหวัดระนองครับ และการมาเที่ยวระนองในทริปนี้มีเหตุผลครับ เนื่องจากว่าผมมีเพื่อนร่วมโคจรคนหนึ่งเราเคยไปโคจรกันมาหลายที่แล้ว เขาเป็นระดับซุปเปอร์สตาร์เป็นนักร้องคุณภาพ ทริปนี้เขาขอพาผมท่องเที่ยวบ้าง แล้วเที่ยวทริปนี้ไม่ใช่เที่ยวธรรมดา เขาบอกว่าเขาจะมีลิมูซีนพาท่องเที่ยวสัมผัสความเป็นเมืองระนอง ตอนนี้รอเพื่อนร่วมโคจรเดี๋ยวเขาจะเดินทางมาพร้อมกับลิมูซีนของเขา
มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุรา มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุราระนองและไม่ไกลหรอกนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ถึงระนอง ถ้ามาจากชุมพรแวะชมเสียก่อนและที่จอปอรอ
ขึ้นรถขึ้นรถเร็ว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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมครับเตชิน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เตชินครับตอนที่เราโทรศัพท์คุยกันเนี่ย เตชินบอกว่าเฮ้ยพี่พี่ไปต่างประเทศมาเยอะ
ใช่พี่ไปต่างประเทศ
พาผมไปสัมผัสมาเยอะ
ใช่ครั้งนี้มาเราผมอยากให้พี่นั่งดีๆอยู่สบายลิมูซีนผมใครจะทำได้แบบผม
ครับ
อันดับแรกเนี่ยพี่อยากไปไหนพี่บอกผมพี่อยากไปไหนบอกผมผมพาพี่ไปได้หมดแถวนี้รู้จักผมหมดใครไม่รู้จักผมรู้จักผมไหมครับ
คุณอยู่เฉยๆดีกว่าเดี๋ยวคุณจะหาว่าคุณไปนั่นไปเตรียมอะไรกับเขาสวัสดีครับรู้จักผู้ชายสายแว่นนี่ไหม ท่านนี้ผมใหญ่ ไปไหนใครก็รู้จัก เอาเป็นว่านี่บ้านคุณ
บ้านผม
เอาที่ท่องเที่ยวเลยที่น่าสนใจของระนองถ้าคนทั่วไปจะนึกถึงอะไร
เอาคำที่คนนึกถึงระนองเลยระนองเนี่ยผันมาจากคำว่าแร่นองครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่จังหวัดระนองเนี่ยทำแร่ดีบุกพอคนเรียกไปเรียกมาแร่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 ระนอง
ครับ คือไอ้สิ่งที่อยากรู้ก็ว่า
ลิมูซีนลิมูซีนลิมูซีน
จะไป
ที่จะมีใคร สักคนในหัวใจ อยากจะรู้
ถ้าที่จะโดยสารไปไหนเนี่ยครับเขาใช้รถนี้ครับรถไม้อย่างนี้ฮะ
ลักษณะของตัวรถนี่ยังเป็นไม้อยู่เลย
เนี่ยเขาเรียกว่าไม้เมืองในเหมืองเก่า
เมื่อกี้เราถามคุณไว้ว่าระนองเนี่ยความโดดเด่นมันคืออะไร
จังหวัดระนองเนี่ยมีแร่ดีบุกเยอะเดี๋ยวที่ผมจะพาทุกคนไปเลยว่าอาจมาจากใช่
อ่า มันน่าสนใจยังไงถึงมาเป็นชื่อของจังหวัดด้วยเดี๋ยวพาผมไปดูชมเมืองก่อนดีกว่า
ใช่ ชมเมืองผมจะพาพี่เที่ยว
พอชมเมืองเสร็จปุ๊บไปสัมผัสเรื่องราวของเมืองแห่งแร่
แร่
และจังหวัดระนองแห่งนี้ถือเป็นประตูสู่ทะเลอันดามันก็ว่าได้ครับ และยังรวบรวมเอาความเป็นสุดยอดของประเทศไทยไว้หลายด้านด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดที่มีจำนวนประชากรน้อยที่สุดในประเทศ หรือแม้แต่เป็นจังหวัดที่มีส่วนของพื้นที่ที่แคบที่สุดในประเทศ และอีกอย่างหนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของจังหวัดนี้ นั่นก็คือรถสองแถวที่พวกเรากำลังนั่งอยู่ในขณะนี้นี่เองครับ เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดระนองกันเลยทีเดียวครับแหมคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอภินันทนาการจากคุณเตชินเขาล่ะครับ
อะไรคุณมองอะไรของคุณเนี่ย
จอดครับจอดครับทางหลวงของแผ่นดินครับเป็นทางหลวงที่แคบที่สุดในประเทศไทยครับใช่
เขาดูมีความสุข จุดยืนยันว่าทางหลวงแผ่นดินอยู่ตรงนี้นี่คือทางหลวงแผ่นดินซึ่งมีตาครุฑมีถนนหมายเลขสี่ไปนี่ไปไหนครับ
ครับ ไปนี่ไปพังงาครับ
ไปนี่
ไปนี่ไปชุมพรครับอ่า
อ่าเพราะนั้นนี่คือเส้นทางระหว่างสองจังหวัดผมอยากจะรู้ว่าความแคบเนี่ยมันแคบแค่ไหน
ไปดูไหมครับจาก
นี่คือเส้นทางหลวงนะครับหนึ่งเก้า
เส้นทางหลวงครับ
หนึ่งเมตร สองเมตร สามเมตร สี่เมตร
สี่เมตรนิด
สี่เมตรครึ่งนี่คือทางหลวงแผ่นดินที่มีขนาดแคบ
ๆใช่ครับ
ที่สุดในประเทศไทย
ใช่ครับ
นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นผมว่าเที่ยวต่อฮะมีอีกเยอะ
ตามเลยว่ะครับขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
จงภูมิใจได้เกิดเป็นไทยในแดนควานทองจงภูมิใจ
พระเจ้าครับด้านขวามือของผมนะครับนั่นคือพระที่นั่งรัตนรังสรรค์ครับซึ่งเป็นที่ประทับของรัชกาลที่ห้าครับครั้งเมื่อมาระนองแต่ว่านี่เป็นอาคารจำลองครับเพราะว่าอาคารเดิมอยู่จะอยู่บนยอดเขาตรงด้านหน้าพี่ข้างหน้าตรงนู้นครับ
อืม
องค์มหาราชเมื่อครั้ง
แม่คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเป็นอีกวิธีที่สามารถเพลิดเพลินกับบรรยากาศของตัวเมืองระนองได้อย่างเต็มอิ่มจริงๆครับและถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีโอกาสมาเที่ยวระนองแล้วก็ห้ามพลาดเด็ดขาดครับกับรถไม้เมืองในเหมืองเก่าแบบนี้แต่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับคุณเตชินเจ้าถิ่นของผมแนะนำว่าสมุดโคจรมาระนองทั้งทีต้องมาสัมผัสวิถีชีวิตคนระนองที่ตลาดเรืองรัฐด้วยครับ
ครับและที่ผมพาพี่มาจอดตรงนี้ครับตรงนี้เขาเรียกว่าท่ารถครับพี่เห็นป่ะครับว่าคนรอบข้างแถวนี้ครับก็จะมีทั้งคนไทยนะครับแล้วก็เพื่อนบ้านบ้านเรานี่เองครับ
ครับ ครับ เนื่องจากว่าระนองนี่เป็นจังหวัดที่
ติด
อยู่ติดกับ
กับ
เมียนมาหน้าตาผิวพม่าในตาแขกที่บอกว่าดูงดงามแป้งที่ทาเขาเรียกอะไรนะ
แป้งธนาคารผมมีตัวอย่างให้ดูป่ะ
ขอโทษ
อามะ คณะคณะล่ะทีวีถ้วยดูที่แก้มครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูที่แก้ม
คุณพูดว่าอะไรฮะ
อ๋อผมบอกเขาว่า คุณพี่ครับหยุดแป๊บหนึ่งให้เราเนี่ยขอถ่ายที่แก้มหน่อย
คุณกำลังบอกว่าคุณเนี่ยสามารถสื่อสารภาษา
เอ้ยผมสามารถสื่อสารได้นี่
ตรงนี้ไกลๆมาเนี่ยมาเนี่ย
เอ้
คุยกับเขานิดนึงช่วยคุยกับเขาเป็นภาษาพม่า
อามานัมแบบาโลคอ มาเวเช่ชื่อคุณพี่เว่ครับ
อ๋อพี่เว่เขาพูดถูกไหมฮะที่เขาพูดมาเนี่ยถือว่าสื่อสารได้ไหม
พี่เว่ ถูกไหม
แล้วท่านเป็นคนมีความสามารถเออพูดได้สองภาษา
อ่า
มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระ
ตลาดเรืองรัตน์แห่งนี้ถือว่าเป็นย่านเศรษฐกิจที่สำคัญของระนองเลยทีเดียวล่ะครับ มีทั้งสินค้าจากประเทศเพื่อนบ้าน และสินค้าอุปโภคบริโภคภายในประเทศ เดินเพลิดเพลินกันอยู่ได้สักพักหนึ่ง คุณเตชินเขาก็มีอีกหนึ่งของดีที่เขาภาคภูมิใจอยากจะนำเสนอมากๆ นั่นก็คือไอศครีมไข่แข็งนั่นเองครับ เตชินบอกว่านอกจากจะเด่นที่ความอร่อยแล้ว บรรยากาศภายในร้านนี้ยังสุดยอดอีกด้วยครับ
คุณผู้ชมพอมองเข้าไปด้านในโปสเตอร์หนัง โอ้โหอะไรกันนักหนาครับพี่
คือว่าจริง ๆ แล้วจะแต่งเป็นแบบเก่าแต่เราแบบไม่เหมือนใครไง
ค้ามาทานก็จะได้ย้อนบรรยากาศไป
ใช่ใช่เขาจะแบบ
หน้าโรงหนัง
เขาจะมานั่งแบบเออเรื่องนี้ดูแล้วนะเรื่องนั้นดูแล้วนะ
เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆครับกับไอเดียการตกแต่งร้านของคุณพี่เขา ซึ่งถือว่าเป็นจุดขายที่ดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่งเลยทีเดียว เอาละครับ และตอนนี้ผมกับน้องเตชินขอพักทานไอศครีมไข่แข็งสักครู่ ช่วงหน้าซุปเปอร์สตาร์เจ้าถิ่นอย่างเขาจะพาเราไปสัมผัสกับเรื่องราวของความเป็นเมืองแร่นองกันอย่างแน่นอนครับ
สนับสนุนการโคจรโดย ลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณ โรงพยาบาลสมิติเวช โตโยต้า อนาคตสังคมไทยความภูมิใจของเรา
และเที่ยวระนองและให้เพลินอุรา
ปูนตราช้างมั่นคงคู่ชีวิตคนไทย
ถ้าน้ำใสชื่นใจนักหนา ไปดูปูเจ้าฟ้าที่เป็นปูชนิดใหม่ของโลก
ฝนแปดแดดสีคำนี้ติด
สนับสนุนการโคจรโดย แมตช์ดึก แมตช์เช้า ดื่มเปปทีนทุกแมตช์
หนาวใจ
แตงโมทัวร์โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 ศูนย์
ถึง
จำเป็นกดบัตรกดเงินสดยูเมะพลัส
เพราะมีเธอ
กลับมาโคจรกันต่อครับ หลังจากคุณเตชินเขาพาผมและคุณผู้ชมไปสัมผัสกับตัวเมืองระนองกันแล้ว ตอนนี้เขาบอกว่าจะพาพวกเราไปสัมผัสกับอีกหนึ่งหลักฐานของความเป็นเมืองแร่นอง กับบ่อน้ำพุร้อนรักษาวารินครับ
และด้านหน้าเรานี่นี่คือ
ด้านหน้านี่คืออย่างที่ผมบอกพี่ครับ
อ่านี่คือ
บ่อน้ำพุร้อนนี่คือบ่อพ่อครับมันจะมีทั้งหมดสามบ่อครับก็จะมีบ่อพ่อครับบ่อแม่นะครับ
บ่อพ่อ สามบ่อด้วยกัน ครับ
แล้วก็บ่อลูกสาว บ่อนี้จะเป็นคนนิยมมาก็คือจะเอาน้ำตรงนี้ตักไปอาบที่บ้าน
อุณหภูมิอยู่ที่
หกสิบห้าองศาครับ
เรียกว่ากำลังดีกำลังบำบัดได้ดี
แล้วเขาบอกว่าของระนองเนี่ยน้ำแร่นองเนี่ยไม่มีกลิ่นกำมะถันอะไรเลยทั้งสิ้น
ครับ เอออันนี้ผมรู้สึกแปลกใจอย่างหนึ่งคือพอมายืนปุ๊บเนี่ยถ้าไปบ่อน้ำพุร้อนโดยปกติแล้วเราจะได้กลิ่นกำมะถันลอยขึ้นมา
ใช่ ถูกต้องครับ
แต่ที่นี่ไม่มีกลิ่นเลยในเมื่อเรามาถึงบ่อน้ำพุร้อนทั้งทีแล้วเราจะมายืนดูแบบนี้คงจะไม่ไม่เหมาะสมอะไร
ไม่เหมาะสมครับ
เพราะฉะนั้นไม่เป็นการเสียเวลาผมจะพาคุณผู้ชมไปลองเดินสัมผัสดู
ได้ครับ
ชื่อแร่นองก่อนนั้นคงจำได้ เปลี่ยนแปลงไปกลับกลายเป็นระนอง
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงตรงนี้ทั้งทีเดี๋ยวผมจะลงไปสัมผัสพร้อมหนึ่งสองสามลง
ครับผม ครับ
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย
ครับเป็นไงพี่
โอ้โห
พี่ไปไหนไปไหนขึ้นข้างนี้ขึ้นข้างนี้
ไม่เอาไปเฮ้ย ร้อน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 
ขึ้นข้างนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขึ้นข้างขึ้นข้าง
อันนี้ผมไม่ได้อำ
แต่นี่ยังเป็นแค่ basic
อันนี้ ที่ผมว่าจุ่มไปได้ร้อนจัดนี่เบสิก
basic ของคนระนองครับตรงเนี้ยเขาไม่เล่นกันแล้วสำหรับคนระนองแท้ๆดั้งเดิมเนี่ย
เรายังไง
เขาต้องข้างหลังน้ำจากบ่อเนี่ยไหลลงมาเป็นทางเพื่อสมุดโคจรเนี่ยผมยอมอยู่แล้วพี่ผมอยากจะให้พี่ผมเห็นว่าตรงเนี้ยมันสำหรับคนท่องเที่ยวคนระนองเนี่ยเขาเล่นข้างหลัง
เฮ้ยอ่า อ่าเชิญครับ
เธอน้องเที่ยวระนองเมืองน้ำแร่
เอาละคุณผู้ชมเขาไปโอ้โหแตะแตะโอ้โหไม่เป็นไรผมขอลงไปสัมผัสด้วยได้ไหมครับ
อย่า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 อันตรายครับของพี่เนี่ยเดี๋ยวไปฝั่งนู้นดีกว่า
ผมว่าไม่ใช่อ่ะ
อันนั้นลงได้จริงๆ
ไม่ใช่เทศบาลใช่ไหมพี่ดีครับ เขาลงไปอย่างนั้นมันไม่ร้อนเหรอพี่
ไม่ร้อนค่ะคือมันเป็นน้ำที่ผสมน้ำเย็นเพราะว่ามีน้ำจากน้ำตกลงมา
อ้าวครับ พอแล้วล่ะน้ำมันน้ำเย็น
น้ำร้อนผมคนระนองแท้ๆพี่ไปเชื่อเขาทำไม
พี่เขามาจากเทศบาลน่ะมันคือทานน้ำเย็นธรรมดาแต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมรู้สึกได้คุณผู้ชมความแปลกประหลาดที่น่าจะเกิดขึ้นคือ ชั้นหินก็อยู่ในละแวกใกล้เคียงกันทำไมน้ำตรงนั้นถึงร้อนถึงหกสิบห้าองศาแต่ทำไมน้ำตรงนี้ถึงกลายเป็นน้ำเย็น เหตุผลก็คือว่าน้ำนี้เป็นน้ำที่ไหลลงมาจากหาดส้มแป้นมาเจอกับกระแสน้ำร้อนบางๆตรงนี้เท่านั้นเองคุณครับพอเถอะฮะพาผมไปสัมผัสกับบ่อน้ำพุร้อนดีกว่าครับค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมาช้าๆเดี๋ยวเกิดว่าล้มมาปุ๊บหน้าตาหมดหล่อฟันบิ่นฟันแตกขึ้นมาเดือดร้อนเปล่าๆเออคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของ ฟันอันนี้มีปัญหาขึ้นมาครับมีคุณผู้ชมทางบ้านสอบถามเข้ามาว่าถ้าเกิดว่าฟันหน้าบิ่นหรือว่าฟันหน้าแตกนั้นน่ะจะมีวิธีการรักษายังไงกันบ้างถ้าอย่างนั้นขออนุญาตถามที่ปรึกษาทางด้านการโคจรเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ คุณจ๊อบคุณเตชิน เป็นไงคะเที่ยวระนองสนุกไหมคะ ในกรณีที่คนไข้ล้มหน้ากระแทก จนทำให้ฟันหน้าหักหรือบิ่น ซึ่งวิธีการบูรณะฟันหมอก็จะดูจากปริมาณเนื้อฟันที่สูญเสียไป ถ้าเกิดเนื้อฟันหายไปไม่เยอะมาก หมอก็จะซ่อมโดยการอุดฟัน โดยใช้วัสดุอุดสีเหมือนฟัน ซึ่งเราจะเรียกเรซินคอมโพสิตแต่ถ้าเนื้อฟันหายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็อาจจะพิจารณาทำเป็น porcelain หรือเซรามิกวีเนียร์ซึ่งตัวเซรามิกเราเราจะสามารถสร้างให้มีลักษณะผิวฟันได้เหมือนผิวฟันธรรมชาติ ส่วนถ้าฟันหักมากจนทะลุโพรงประสาทฟันเนี่ยนะคะ เราก็จะสามารถรักษาโดยการรักษารากฟันก่อน หลังจากรักษารากฟันแล้วเนี่ยเราก็จะบูรณะโดยการทำเดือยฟันแล้วก็ครอบฟันตามมา ยังไงคุณจ๊อบคุณเตยชินเที่ยวระนองให้สนุกนะคะ จะเดินจะเหินอะไรก็ระวังล้มนิดนึงนะคะ เพราะไม่งั้นถ้าเกิดฟันหน้ากระแทกหักบิ่นไปเราจะต้องมาเจอกันอีก
ขอบพระคุณมากครับเรียกว่าได้ประโยชน์มากๆเลยทีเดียวถ้าวันหลังมีปัญหาฟันแตกฟันบิ่นอย่างที่คุณหมอว่า
ขอบคุณมากครับ ครับผม
อันนี้ได้ประโยชน์เลยทีเดียว
รักษาได้เลย
แต่ที่ที่คุณให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้
นี่พี่เป็นอะไรครับ
ผมร้อนสิครับ มันคืออะไรครับ
เป็นแท้งน้ำที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ครับเพื่อเอาน้ำร้อนเนี่ยเอาไว้สำหรับพักผ่อนสำหรับคนที่ปวดกล้ามเนื้อปวดเอวปวดสะโพก
ฮะ ภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยถ้ามองไกลๆเนี่ยลักษณะคล้ายๆที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ฮะสมมติผมมีอาการปวดหลังปั๊บ
นอนลงไปเลยพี่
นอนลงไป
นอน
แต่เนี่ยโอ้โหสบายอ่ะสิ่งที่เราสัมผัสได้อย่างหนึ่งคือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเรามาสปาคุณผู้ชมมาถึงความผ่อนคลายได้ความรู้สึกแต่คนที่เป็นโรคความดันสูงอันนี้ควรระมัดระวัง
หนาวใจ ตกลงมา
และระหว่างนี้ผมมีกิจกรรมดีๆที่สามารถช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยมาฝากคุณผู้ชมครับ
ถึงหนาวกายแต่ไม่หนาวใจ
ทุกวันที่ติดตามข่าวสารจากสื่อต่างๆรอบด้านเป็นประจำคุณผู้ชมคงจะเคยพบคำว่า ไมซ์ อยู่บ่อยๆและเกิดความสงสัยว่า ไมซ์ คืออะไร ผมเป็นคนคนหนึ่งครับที่ติดตามข้อมูลข่าวสารของ ไมซ์ เช่นเดียวกันกับคุณผู้ชมหลายๆท่านครับแล้ววันนี้ผมจะขออาสาพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบเกี่ยวกับ ไมซ์ กับช่วงเข้าใจ ไมซ์ อย่างแหล่งแซมเบอร์เนี่ยนะครับก็เป็นแหล่งค้นหาข้อมูลข่าวสารของผมครับทำให้ผมได้มีโอกาสรู้จักกับสสปนหรือสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการส่งเสริมธุรกิจไมซ์ในประเทศไทยและวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับบุคคลท่านหนึ่งครับที่จะให้ความเข้าใจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมไมซ์มากขึ้นครับ
อุตสาหกรรม ไมซ์ นะครับ จริงๆ มาจากชื่อย่อภาษาอังกฤษว่า M I C E นะครับ เอ่อ M ก็คือ meeting หรือการจัดประชุม I คือ incentive ก็คือการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัล นะครับส่วน C คือการจัดประชุมนานาชาติหรือ convention แล้วก็ E คือ ที่เราเรียกว่า exhibition หรือการจัดนิทรรศการระดับนานาชาติ เอ่อ เอ็ม ไอ ซี อี ในประเทศไทยเนี่ยขนาดของอุตสาหกรรมเองขณะนี้เราสร้างรายได้เข้าประเทศไทยได้กว่าปีละ ห้าหมื่น กว่าล้านบาทนะครับมีผู้คนที่เข้ามาในอุตสาหกรรมการจัดประชุมนี้เนี่ยประมาณปีละเกือบ หกแสน คน เพราะฉะนั้นในในขณะนี้เนี่ยตัวเลขนี้คิดเป็นประมาณ ร้อยละ สิบจุดห้า ของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งหมดซึ่งก็เท่ากับ ประมาณ ร้อยละ หกจุดห้า ถึงร้อยละ เจ็ด ของการท่องเที่ยวที่ทำรายได้โดยรวมให้กับประเทศหรือ จี ดี พี ครับ
ในครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่งของสสปนเพื่อจะมาให้ความเข้าใจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมไมซ์กันมากขึ้นพบกันครั้งหน้าครับ
สนับสนุนการโคจรโดย เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า ลูกทุ่งไทยแลนด์ คลื่นฮิตอารมณ์ดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เลือกดีเลือกดัชมิลดีไลท์ทุกวัน
หาส้มแป้น
บ้านเชิงเขารีสอร์ท จังหวัดระนอง โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า
ไม่ดินข้าวไม่ทานน้ำ
รองเท้ามิกสตาร์
เคยไปไม่หาส้มแป้นเคยไปไม่
กลับมาโคจรกันต่อครับ ตอนนี้เรายังคงโคจรกันอยู่ที่จังหวัดระนอง และคุณเตชินกำลังจะพาผมไปชมวิถีชีวิตของการร่อนแร่แบบดั้งเดิมของชาวบ้านในหมู่บ้านหาดส้มแป้น แต่ในระหว่างการเดินทางนั้น เราก็บังเอิญเจอเข้ากับน้องๆ ชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ซึ่งแต่งตัวด้วยชุดชิโนมาลายู ซึ่งเป็นชุดพื้นบ้านของที่นี่ ผมก็เลยถือโอกาสให้น้องๆเขาติดรถขึ้นมาด้วย และหวังว่าจะให้น้องๆเขาช่วยเป็นไกด์นำทางให้พวกเราซะเลยครับ แต่เรื่องราวไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นพร้อมๆกับการมาของน้องๆเขาครับ
เคยผมคุ้นหน้าน้องคนนี้มาก
เป็นรุ่นพี่ในโรงเรียนค่ะร้องเพลง
เราทันเขาไหม
ทันค่ะ
ตอนเรียนเขาเป็นยังไงฮะเออมีแฟนไหมมีแฟนไหม
เห็นเคยคบกับรุ่นพี่คนเป็นรุ่น้พี่ชื่อชื่อพี่นีน
เอาแล วชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ
นีนค่ะ
นีนเหรอนีนชื่อพี่นีนแล้วไงแล้วไงแล้วไงสวยไหมสวยไหมพี่นีนเหรอ
น่ารัก
น่ารักเลยน่ารักมากเลยโอ้น่ารักมากเลยเหรอ
ผมว่าแบบไม่น่ารักเขามาเลยนะพี่
สรุปว่าเอางี้มาด้วยกันแล้ว วันนี้ไม่ได้ทำอะไร พาเราไปเที่ยวหน่อยเที่ยวระนองแคนยอนเที่ยวหมู่บ้านหาดส้มแป้น
ค่ะ ตัวแป้นค่ะ
ห้วยซานเปียนและคือหาดส้มเป็น ห้วยซานเปียง
อัดมานี่มานี่มานี่
Come on
ข้างหลังนี่นี่คือ
นี่คือระนองแคนยอนค่ะ
ทำไมถึงเป็นระนองแคนยอน
เมื่อก่อนจะเป็นชาวบ้านมาทำเหมืองแร่กัน เวลาขุดไปก็จะมีติดทั้งแร่แล้วก็ทรายรวมกัน เขาก็จะคัดแต่แร่ออกไป เอาทรายกองไว้ข้างๆอะจนเป็นรอบจนตรงนี้ก็เกิดเป็นแอ่งขึ้นมาค่ะ ส่วนภูเขาที่เห็นข้างๆนี้ก็คือเหมือนกับว่าทรายเป็นกองใหญ่ๆ แล้วก็ทับถมกันเป็นระยะเวลานาน
เอาละครับสิ่งที่เราเห็นนี่คือความงดงามซึ่งไม่ใช่ตามธรรมชาตินี่คือร่องรอยประวัติความเป็นมาของจังหวัดจังหวัดนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
นักท่องเที่ยวมานิยมทำอะไรครับ
ให้อาหารปลาแล้วก็เล่นน้ำค่ะ
เล่นน้ำได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ในเมื่อเรามาถึงตรงนี้ทั้งทีระนองแคนยอน
ครับ
ขอสัมผัสนิดนึง
ได้ครับ
ผมขออนุญาตลงไปเล่นน้ำหน่อย
เชิญเลยครับ
เอาละสนุกครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า แช่เลยดีกว่ามาหลายคนอาจจะเคยเห็นแบบว่า Doctor Fish เป็นแบบสปาเท้าหย่อนลงไปนี่ลงมาทั้งตัวเลยคุณผู้ชมแล้วปลาที่ว่านี่ไม่ใช่ปลาปลาดุก
หลุดเฮ้ย
นี่คุณดูของผมดิ อย่างเทียบ
มาแล้วมาแล้ว มันถืออ่ะ
จีนฮกเกี้ยนห้วยซานเปียน
และนี่แหละครับบรรยากาศอันสวยงามของระนองแคนยอน ซึ่งเมื่อก่อนเคยเป็นเหมืองแร่เก่า ส่วนต่อจากนี้น้องๆเขาจะพาพวกเรามุ่งหน้าสู่หมู่บ้านหาดส้มแป้น สถานที่ที่ยังมีชาวระนองทำการร่อนแร่แบบดั้งเดิมกันอยู่ครับ
ดูปลาไว้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาของการร่อนแร่กันแล้วครับ คุณผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะร่อนแร่กันนั้นต้องทำการเคลียร์พื้นที่กันก่อนครับ โดยใช้จอบเนี่ยตักก้อนหินออกไปครับ แล้วก็ใช้นางซึ่งเป็นกระชอนช้อนก้อนหินแล้วก็เหวี่ยงออกไปด้านข้าง หลังจากนั้นก็ใช้แผ่นไม้กลมๆที่เรียกกันว่าเรียง ตักหน้าดินแล้วทำการร่อนแร่ครับ เรายังไม่ได้ลองกรรมวิธีในการร่อนแร่เลยว่าเขาร่อนกันยังไงเขาทำกันยังไง
ร่อนแร่ ใช่ฮะ ใช่ฮะ
เอามาลองลองร่อนดูหน่อยว่าไอ้สิ่งที่ดูมันจะยากมันจะง่ายยังไงบ้าง
มาเถอะมาเลระบำบานเรา
คุณผู้ชมครับนี่ดูครับนี่คือหน้าตาของแร่บางช่วงนี่กิโลหนึ่งสี่ร้อยเลย
ครับผม
บางช่วงนี่ลงมาสองร้อย
ครับผม
แล้วแต่ขึ้นลงตาม
ใช่ครับตามตลาดโลกครับ
ครับ ครับ
หัวแร่ไปทำอะไรครับแร่ดีบุกนี้ไปทำอะไร
ตามตลาด ครับ แรกครับทำเศษเหล็ก
ก็คือเอาไปทำเหล็ก
ส่วนผสมจะมีส่วนผสม
ส่วนหางแร่
ก็มีส่วนหนึ่งเหมือนกัน แต่ไม่มากกับเหมือนกับไอ้หัวไอ้ข้างหัว
อืม หัวแร่นี่ขายได้โลนึงประมาณสมมติถ้าสองร้อยหางแร่เท่าไหร่
หัวใช่ไหม ก็ประมาณร้อยหนึ่ง
คุณผู้ชมอันนี้แบบพูดจากใจจริงเลยนะถ้ามองว่ามันคือแร่มันคือแร่แต่ถ้ามันมองมองว่ามันคือหยาดเหงื่อแรงงานมันคือสินค้าที่
ครับผม
ดูแลครอบครัวของพวกเรามาและวิถีชีวิตของเราก็คืออยู่ตรงนี้และความสำคัญของแร่ดีบุกที่เราเห็นอยู่นี่ณวันนี้มันอาจจะน้อยลงไปนี่คือเรื่องราวสิ่งที่เรามาเรียนรู้ความเป็นจังหวัดระนองเมื่อกี้คุยกับพวกพี่ๆเขา
ของ ครับ ระนอง ครับ
เขาบอกว่าคุณมาทั้งทีเนี่ยคุณจะมาเรียนรู้การร่อนแร่แบบนี้มันธรรมดาเกินไป
ว้าว
เดี๋ยวจัดให้ดู
คืออะไร
สนใจใช่ไหมล่ะ
สนใจมากครับ
สนใจแล้วรีบคืนเข้าไป
คุณครับ
แล้วผมจะรีบพาคุณไปสัมผัสด้านบน
หวยสานเปียงเลยเปลี่ยนเป็นหาดส้มแป้น หวยสานเปียงเลยเปลี่ยน
เอาละครับและที่จะได้ชมกันต่อไปนี้นี่เป็นกิจกรรมพิเศษเมื่อกี้เราไปเรียนรู้มาแล้วว่าวิธีการในการร่อนแร่ทำยังไง
ร่อนแร่ ครับผมผม
เพราะฉะนั้นการสืบสานของเขาต่อไปวันนี้มีน้อยลงเลยประยุกต์นำมาเป็นการแสดงเป็นระบำ
ระบำร่อน
ระบำนี้มีชื่อว่าระบ
ระบำร่อนแร่
ระบำร่อนแร่
ำระบำร่อนแร่คุณผู้ชมคงยังไม่เคยเห็นใครไม่เคยเห็นลองดูครับระบำ
ร่อนแร่
ร่อนแร่เชิญครับ
ระบำนี้หรือคือระบำร่อนแร่มาเถอะมาเลระบำบานเราระบำนี้หรือคือระบำร่อนแร่มาเถอะมาเลระ
นี่แหละครับความงดงามของวัฒนธรรมการร่อนแร่ของคนระนองเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ให้ชนรุ่นหลังได้สัมผัสนี่แค่สัมผัสแรกในจังหวัดระนองยังทำเอาพวกเราประทับใจมากถึงขนาดนี้ทั้งหมดทั้งมวลต้องยกความดีให้กับซุปเปอร์สตาร์เจ้าถิ่นอย่างคุณเตชินเขาจริงๆครับและในสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสถึงสถานที่ที่คุณเตชินเขาเรียกว่าอาณาจักรของเขาและอาณาจักรที่ว่าจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนห้ามพลาดเด็ดขาดครับก่อนจากกันวันนี้ขอขอบคุณชมรมอนุรักษ์และเครือข่ายท่องเที่ยวเชิงนิเวศจังหวัดระนอง เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า ลูกทุ่งไทยแลนด์ อุปกรณ์สื่อสารจาก ยู ซี ไอ Corporation เสื้อผ้าสวยๆจากโคลัมเบียและจี๊ปแล้วกลับมาพบกับรายการสมุดโคจรได้ใหม่ทุกคืนวันอาทิตย์ สามทุ่มครึ่งสำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
เดินหาแหล่งแร่ด้วยตารายรำ
สมุดโคจ ร เย้
ห้วยลำธารน้องสาวตาหวานและชาย
คุณผู้ชมคงยังไม่เคยเห็นใครไม่เคยเห็นลองดูครับระบำ
ร่อนแร่
ร่อนแร่เชิญครับ แล้วตอนจบแล้วด้วยพอดีนะจบพอดีเลยนะ
ผมว่ามันลงตอนพี่โยกอ่ะ
กลับ กลับ